เครื่องมือสำหรับการคัดเลือก เครื่องมือต่อไปคือการสังเกต การสังเกตก็คือการดูพฤติกรรมหรือกริยาต่างๆของผู้สมัครงาน โดยองค์การจะกำหนดผู้ที่ทำหน้าที่ในการสังเกตพฤติกรรมของผู้ที่สมัครงาน ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาในองค์การ คอยสังเกตดูพฤติกรรมต่างๆของผู้สมัคร เช่น การสอบถามห้องสมัครงาน สอบถามข้อมูลหรือรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการสมัครงาน การวางตัวในขณะนั่งรอ การเดินสำรวจสถานที่ การพูดคุยกับผู้คนรอบข้าง หรือผู้ที่มาสมัครงานคนอื่นๆ หรือในบางครั้ง องค์การอาจจะมีหน้าม้ามานั่งใกล้ๆผู้สมัครงาน เพื่อดูว่าผู้สมัครงานมีมนุษยสัมพันธ์อย่างไร นอกจากนี้อาจจะมีการสังเกตดูพฤติกรรมอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ เช่น การแต่งกาย การวางตัว วิธีนี้ผู้บริหารมองว่าการสังเกตพฤติกรรมของผู้สมัครในบางช่วงบางเวลาสามารถรู้นิสัยหรือตัวตนของผู้สมัครได้พอสมควร และยังเชื่อว่าพฤติกรรมบางอย่างไม่สามารถเสแสร้งได้นาน และนิสัยที่แท้จริงของผู้สมัครจะปรากฏให้เห็นได้ไม่ยาก ไม่เหมือนอยู่ในห้องสัมภาษณ์งานที่เราเตรียมไว้แล้วล่วงหน้า ยังมีเครื่องมือสำหรับการสรรหาและคัดเลือก อีกเครื่องมือหนึ่งนะคะ นั่นคือการคัดเลือกใบสมัคร เมื่อมีผู้สนใจมาสมัครงานกับองค์การ โดยการกรอกข้อมูลต่างๆในแบบฟอร์มที่องค์การได้สร้างไว้ ซึ่งในปัจจุบันมีหลายองค์การกรอกในแบบฟอร์มออนไลน์ ซึ่งมีความสะดวก ง่ายต่อการเก็บรวบรวมและจัดเก็บ ผู้ที่มีหน้าที่ในการคัดเลือกจะรวบรวมใบสมัครทั้งหมด การคัดเลือกบุคคลจากใบสมัคร หลังจากที่ผู้สนใจกรอกรายละเอียดเกี่ยวกับการสมัครงาน ในแบบฟอร์ม การสมัครที่ได้เตรียมให้พร้อมแนบหลักฐานการสมัครงานแล้วนั้น ขั้นตอนต่อไป ผู้มีหน้าที่จะทำการประเมินใบสมัครเกี่ยวกับข้อมูลที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการตรวจสอบความถูกต้อง ความเป็นจริง ซึ่งในขั้นตอนนี้ ผู้บริหารสามารถตัดสินใจปฏิเสธ หากเห็นว่าข้อมูลที่ได้มานั้นมีข้อบกพร่องในการเขียนใบสมัคร หรือมีคุณสมบัติไม่สอดคล้องกับลักษณะงานขององค์การ ส่วนผู้สมัครที่มีคุณสมบัติครบถ้วน องค์การก็สามารถตอบรับ หรือนัดมาทดสอบในขั้นตอนต่อไป ก็ทำได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นการคัดเลือกผู้สมัครงานในหลายองค์การสำหรับบางตำแหน่ง ถ้าได้อ่านข้อมูลในใบสมัครแล้ว ก็สามารถเรียกบุคคลให้เข้ามาสัมภาษณ์ในเบื้องต้น และรับเข้าร่วมทำงานกับองค์การได้เลย แต่ในบางตำแหน่งที่มีความสัมพันธ์กับการดำเนินงานขององค์การ เช่น ผู้บริหารในระดับต่างๆ ที่มีความสำคัญต่อการดำเนินงานขององค์การ การคัดเลือกจากใบสมัครไม่อาจตัดสินใจ รับเข้าร่วมงานได้ อาจจะต้องมีขั้นตอนในการพิจารณาที่ซับซ้อนและรอบคอบมากกว่านี้ เพราะมีหลายประเด็นที่ต้องวิเคราะห์ เช่น ประวัติการทำงานที่ผ่านมา อายุงาน หน้าที่ความรับผิดชอบ
จริงๆ เครื่องมือในการสรรหาของของ เอช อาร์ เองเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเราก็มีหลากหลายเครื่องมือนะคะแต่ในสิ่งหนึ่งที่เรากำลังพูดถึงว่าความเหมาะสมเนี่ยค่ะเราจะต้องดูในเรื่องของตำแหน่งงาน หรือในเรื่องของ position ที่เราต้องการนะคะสิ่งหนึ่งอาจารย์ขอถอยออกไปนิดนึงค่ะว่า สมมติว่าถ้าเราจะรับพนักงานนะคะเข้ามาสักตำแหน่งหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูเลยก็คือเขามีความรู้เรื่องอะไร ทักษะเรื่องอะไรที่เราต้องการนะคะหรือว่าเรื่อง competency เรื่องอะไรที่เราต้องการ พอจากตรงนั้นเนี่ยค่ะหนึ่ง สอง สามที่เรารู้และรู้โจทย์แล้วเราก็สามารถดีไซน์ในการเครื่องมือที่เราจะใช้สามารถสรรหาแล้วก็คัดเลือกเขาได้นะคะในปัจจุบันจริงๆแล้วมันก็จะมีเครื่องมืออะไรคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการสัมภาษณ์นะคะซึ่งเป็นเครื่องมือโดยทั่วๆไปที่เราใช้การสัมภาษณ์แต่ปัจจุบันนี้ในการสัมภาษณ์เนี่ยก็จะมีความแตกต่างมากขึ้นนะคะเป็นในเรื่องของการสัมภาษณ์เชิง competency ดูเหตุการณ์ว่าเขาสามารถแก้ปัญหาได้ไหมตัดสินใจได้ไหมนะคะอันนี้ก็เป็นการสัมภาษณ์ก็ถือเป็นเครื่องมือหนึ่งที่สามารถใช้ในการสรรหา เครื่องมือที่สองที่เขาใช้กันนะคะในเรื่องนี้ก็คือเป็นในเรื่องของการ case study case study หมายความว่ายังไง หมายความว่าเวลาที่เขาต้องการดูค่ะว่าถ้าเรามีเคสแบบนี้ ถ้าเราจะรับพนักงานคนนี้เข้ามาเนี่ยเขาสามารถตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาได้ไหมนะคะหรือสามารถทำตรงนั้นตรงเคสต่างๆได้ไหม บางครั้งเนี่ยค่ะเขาก็จะมีทางด้านทางด้านรับพนักงานทางด้านทาง ไอ ที ทางคอมพิวเตอร์บางทีเขาก็จะสร้างโจทย์ขึ้นมาแล้วก็ให้ให้ทาง ไอ ที เองเนี่ยเข้าลงเข้าไปแก้นะคะ อันที่สามค่ะจริงๆแล้วองค์กรใหญ่ๆใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งองค์กรทั้งในประเทศและต่างประเทศ เดี๋ยวนี้เขาจะเริ่มใช้ในเรื่องของการทำ Presentation เวลาที่เราพูดถึง Presentation เนี่ยค่ะ เราหมายความว่า เวลาหลายครั้งที่ผู้ผู้สมัครเดินเข้ามาสมัครแล้วเราสัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ เราจะมักใช้วิธีการ Presentation ก็คือเราจะกำหนดโจทย์ให้เขา แล้วเราก็จะดูว่าให้เขาไปศึกษาหาหาข้อมูลมานะคะอาจจะเป็นกำหนดให้ แล้วก็ให้เขาลุกขึ้นมา Presentation คณะกรรมการก็จะนั่งแล้วก็จะดู จริงๆ ตอนสมัยที่ทำที่บริษัทก็จะใช้หลักการนี้ ถามว่าหลักการ Presentation มันดียังไงนะคะ เราได้รู้ถึงการ ความคิดของเขาได้รู้ถึงการเรียบเรียงข้อมูลต่างๆของเขานะคะอันที่สองเราจะได้เห็นว่าทักษะการตอบคำถามทักษะการ Presentation ทักษะทักษะการนำเสนอของเขาเนี่ยลักษณะเป็นยังไงบุคลิกลักษณะเป็นยังไงจริงๆแล้วเครื่องมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสัมภาษณ์ก็ดีหรือในเรื่องของข้อสอบหรือในเรื่องของการทำ case study นะคะแล้วก็ปัจจุบันเป็นในเรื่องของการทำ presentation ให้ให้ใช้วิธีการนี้ค่ะเข้ามาแล้วเราก็จะได้ match ว่าสิ่งที่เราต้องการนั้นในเรื่องของความรู้ทักษะนะคะหรือเรื่อง competency เนี่ยมันตรงกันไหมนะคะแล้วเราก็จะสามารถใช้ได้หลายๆครั้งจริงๆแล้วก็บางบางบางครั้งบางองค์กรใหญ่ๆเขาจะมีการทำเวิร์กช็อป จัดต้องการหา talent หรือว่าคนที่เหมาะสมกับตำแหน่งงานนั้นบางทีเขาก็จะมีการทำเวิร์กช็อปเหมือนกันค่ะออกไปสามวันสองคืนนะคะแล้วก็ไปดูว่า ในตลอดระยะเวลาเวิร์กช็อปเนี่ยคนไหนที่จะเหมาะสมนะคะบางครั้งหลายๆบริษัทรับ management trainee นะคะ เป็นตำแหน่งที่จะต้องเตรียมไปเป็นผู้บริหารในอนาคตเขาก็จะมีการใช้ในเรื่องของเวิร์กช็อปแล้ว พาไปพัฒนาหรือว่าพาไปทำในเรื่องของสามวันสองคืนแล้วเราก็จะดูค่ะว่าตั้งแต่ต้นจนจบว่าใช้ชีวิตยังไงใช้กับ อยู่กับเพื่อนยังไงสื่อสารยังไงนะคะซึ่งจริงๆแล้วมีเครื่องมือหลากหลายนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปใช้ตอบโจทย์กับตำแหน่งงานนั้นๆหรือทักษะนั้นๆค่ะ